สะดวก รวดเร็วกับการติดตั้งแอปพลิเคชันหรือเกมที่คุณชื่นชอบ เริ่มจากกดปุ่ม Home ที่รีโมทคอนโทรล คุณจะเจอหน้าต่างที่มีไอคอนที่แบ่งประเภทอย่างชัดเจนและง่ายแก่การติดตั้ง ให้คุณกดเลือกไอคอน App Store คุณจะเห็นแถบเมนูด้านบนที่แสดงการแบ่งโหมดให้เลือก เช่น Application Game My Download และ Update ในที่นี้ถ้าคุณเลือกที่จะ Install Application ให้คลิกเลือกแอปที่คุณต้องการ แล้วกดดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ติดตั้ง จากนั้นถ้าการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็คลิกเลือกเสร็จสิ้น หรือเปิด เพื่อเข้าไปใช้งานแอปพลิเคชันที่คุณโหลดมาได้ทันที เมื่อกลับไปที่หน้าแรก ก็จะปรากฏไอคอนของแอปพลิเคชันที่เราได้เลือกดาวน์โหลดไว้